โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่อง Rmos15 แล้วเสียงมันจะอู้อี้หรือไม่ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้อันนี้อัดจากกล้องนะครับ อันนี้เราอยู่ที่ Harley Davidson ขอนแก่นนะครับ Harley Davidson of ขอนแก่นเห็นไหม นี่ผมเดินเกะกะทางเขาแล้วเดี๋ยวผมหลบทางก่อน อันนี้จะเป็นที่เอาไว้ซ้อมขับขี่รูปแบบแนว racing นะครับตรงนี้ก็ใครที่อยากมาขี่นะในขอนแก่นอยู่ที่ขอนแก่นนะ ติดต่อพี่จอ 46 Shop ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เพจลิงก์Facebook อะไรต่างๆเอาไว้ให้แล้วพิกัด GPS อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมาขี่นะ ก็ลองเข้ามาดูก่อนก็ได้ครับ ใครที่อยู่แถวขอนแก่นก็มาดูก็จะขี่กันอย่างนี้เนี่ยครับขี่เรื่อยๆนะใครที่อยู่แถวขอนแก่นนี่ผมอยู่ line high speed เขาเดี๋ยวผมหลบก่อนนี่เดี๋ยวเขามาแล้ว นี่ครับ ก็คือใครที่อยู่แถวขอนแก่นนะครับ มาดูได้ที่ฮาร์เลย์ตรงนี้เลย เริ่มตั้งแต่บ่าย3 โมงนะบ่าย3 โมงจนถึง6 โมงหรือ1 ทุ่มนะครับ แล้วแต่ใครที่อยากจะมาขี่นะครับ ให้ลองมาหาพี่จอที่ร้านพี่จอ 46 shop ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งพิกัดร้าน แล้วก็ Facebook Fanpage หรือว่าเฟซพี่จอส่วนตัวไว้ให้นะ ใครที่อยากมาขี่แต่ขอนแก่นลองติดต่อพี่จอไปนะ พี่จอจะให้รายละเอียดนะครับ ว่าจะมาขี่เนี่ยต้องมีอะไรบ้างเตรียมตัวยังไงเดี๋ยวผมจะลองพาไปถามพี่จอ ถ้าเกิดว่าพี่จอเขาว่างนะ
เดี๋ยวให้เขาอธิบายให้ดีกว่า เพราะว่าผมอธิบายไม่ค่อยดีนะครับ
นี่ครับ นี่คือพี่จอ ให้รายละเอียดหน่อยได้ไหมครับพี่ อ๋อมันละเอียดไปอันนั้นละเอียดไป
ละเอียดก็ไม่มีอะไรมาก เราซ้อมอยู่ฮาร์เลย์ตรงนี้ ขอบคุณฮาร์เลย์พอยฮาร์เลย์ดิวิสันนะครับ
ครับ
of ขอนแก่นนะครับ ตัวแทนจำหน่ายศูนย์ฮาร์เลย์ดิวิสันที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนคเด
ครับ
เราอยู่ตรงนี้กับสมาชิกเสี่ยงช็อปมาสเตอร์แคมป์มาเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วครับ ส่วนใครสนใจอยากขับมาขี่ก็ง่ายๆ วันอาทิตย์ผ่านมาดู อยากให้มาดูก่อนนะ เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นจริงจากวิดีโอกับของจริงที่เราซ้อมเนี่ยมันเป็นยังไง หรือใครอยากติดต่อสอบถามก็ ไปหาพี่จอที่46 Shop ในขอนแก่นได้นะครับ หรือเบอร์โทรก็ 0896206399 เบอร์พี่จอเองนะครับ แต่อยากให้มาดูนี่ ทุกวันอาทิตย์ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงมืดตึ๊บ เราอยู่นี่ โอเค thank you
โอเคขอบคุณครับตามนั้นแหละใครอยากมาก็ตามลายแทงมาเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ นะนี่ก็ดูบรรยากาศไป นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพี่คิวแล้วก็พี่อาร์มนะครับ ลง YouTube พี่ลง YouTube
ฮะ
ลง YouTube ผมจะไม่โดนฟ้องใช่ไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนนะนี่ R15 R3 ไหน โอ้นี่โอ้ ดู R3 ครับ R3 ก็มาได้นี่ R3 R15 อันนี้ GR นี่ GR โอ้ย ลงอย่างเยอะ ลงเยอะจัดเมื่อกี้ เอ้าสวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์ถ่ายผมก็มาถ่ายมันบ้างครับ
เดี๋ยวผมก็ถ่ายพี่จอ
แอบถ่ายยูทูบเบอร์
ผมก็ถ่ายพี่จอ
ไม่ถ่ายทำงาน
อ๋อโอเคโอเคโอ้
แอบถ่ายกัน
โห R3 คันนี้ ไม่ธรรมดาของผมอันนี้ M/MT ก็มาขี่ได้นะ ทุกทรงไม่จำเป็นต้องเป็นสปอร์ตนะครับ มาขี่ได้หมดเลย อย่างพี่คนนั้นก็เอา Exciter มาขี่นะ Exciter ขี่ได้ แต่ว่าทุกคนก็มาขี่ที่นี่ได้นะที่ฮาร์เลย์นะครับ อย่างที่พี่จอว่าเมื่อกี้ ตามมันมาได้นะครับ อันนี้ก็คืออย่าง พี่คนที่เขาขี่ R15 เมื่อกี้ก็มาขี่ใหม่นะครับ อย่างพี่ R3 นี่โอ้โหขี่โหดมาก ขี่โหดมาก ไม่ธรรมดา โอ้ย ขี่โหดมากนะครับ แล้วถามว่าผมขี่ไหมผมก็ขี่นะ ผมขี่ไปแล้ว ผมมาถ่ายวิดีโอก่อน พอดี มีคนนะครับ อยากจะให้ผมมาถ่ายให้ดูก็ คอมเมนต์มาผมก็เลยมาถ่ายให้นะครับ ปกติไม่ได้ถ่ายเพราะว่ากล้องมาติดหมวกไม่ได้ ผมเอาถ่านทิ้งไป นะครับ อันนั้นพี่จอ CEO นะครับ <laughs> พี่จอ 46 shop เสื้อเขียว โอ้ยโอเวฟเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวต้องดูเวฟก่อน ดูเวฟก่อน โอ้โห มาแล้ว โอ้โห โอ้ย โอ้ไปแล้ว โอ้ย โอเวฟ โอ้ไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมพาไปดู โอ้ย เวฟแม่ ไม่ธรรมดาจริงๆมาแล้ว ไปครับ โอ้โหนี่พี่ R3 โหดจัด โอ้ ไม่เบาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นว่ามันเป็นยังไงนะ ใครอยากมาขี่ก็ลองติดต่อพี่จอครับ พี่จอจะแนะนำนะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ที่จะมาขี่นะครับ เดี๋ยวพี่จอจะให้คำแนะนำ ตามรายละเอียดที่ผมจะทิ้งเอาไว้ให้ สนใจในขอนแก่นติดต่อมา หาพี่จอได้เลยนะครับ พี่จอจะคอยแนะนำนะ ไปครับ นะฮะ ไปเลย นี่แหละ ตรงนี้จะเป็นโค้งยูเทิร์นนะครับ ตรงนี้โค้งหนึ่ง โอ้โห โอ้ เอาแล้ว โอ้ตรงนี้เดือด ตรงนี้เดือด ก็วันนี้ก็ชิวๆนะครับ ไม่ได้ขี่กันโหดมาก บางคนกลัวแบบว่าจะขี่ได้ไหมอะไรเงี้ยคือ ไม่ต้องห่วงมันคือมันมีพี่ๆหลายๆคนคอยให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าตอนผมมาครั้งแรกก็ได้พี่ๆเขาแนะนำนี่แหละนะฮะ ใครที่สนใจก็ลองมาก็แล้วกันเพราะผมถ่ายไปแล้ววิดีโอเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้อีก แต่คงจะไม่ได้พูดอะไรนะครับ เพราะว่าไม่ได้ติดไมค์ โอเค เดี๋ยวไปดู insert เลยก็ได้วิดีโอที่ผมถ่ายเอาไว้นะครับโอเคงั้นก็เจอกันเท่านี้แหละแล้วก็จบน่าจะยาวจะจบคลิปเลยโอเค ไว้เจอกันฮะที่ Harley Davidson of ขอนแก่นนะฮะ Davidson ขอนแก่นนะฮะตอนนี้ เนี่ย เดินดีๆนะเกะกะทางเขา